สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร XS TOX Fiber Powder รสน้ำผึ้งมะนาว ไฟเบอร์กระตุ้นการขับถ่าย ตราเจจูวิต้านะครับ นี่นะครับ ซองแบบนี้นะครับ น้ำหนักสุทธิ 15 กรัม ซื้อมาราคา 39 บาท ซื้อจากเซเว่นนะครับ ส่วนประกอบภายในซอง ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ผงมะนาว ผงบาเล่กลาส ผงอาร์ติโชก สารสกัดจากผลส้มแขก สารสกัดจากมังคุด สารสกัดจากชาเขียว สารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาล ดูส่วนประกอบเพิ่มเติมใต้คลิปนะครับ จัดจำหน่ายโดยบริษัทคามาร์ทมหาชนจำกัด เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร XS TOX Fiber Powder ชงง่ายๆนะครับ ชงง่ายๆในน้ำเย็นนะครับ คราวนี้เราจะชงให้ดูเลยนะครับ XS TOX 1 ซองนะครับ 15 กรัม น้ำเย็น 150 ml คนให้เข้ากันนะครับ วิธีทานนะครับ ชงดื่มวันละ1ซองก่อนนอน ดื่มน้ำตาม 1-2 แก้วนะครับ ประโยชน์และข้อดีของไฟเบอร์ ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย ช่วยล้างสารพิษออกจากลำไส้ ข้อควรระวังนะครับ เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน ดื่มก่อนนอน ตื่นเช้ามา ระบายหมดไส้หมดพุงเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร XS TOX Fiber Powder ตราเจจูวิต้า โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ